ผมชื่อนายภู่กันปุริสายครับ หรือว่าบอยศิริชัย ปัจจุบันเป็นเจ้าของวงหมอลำใจเกินร้อย ปีนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่7ครับ ตำแหน่งแล้วครับ ทุกตำแหน่งในวงหมอลำใจเกินร้อยขาดอะไรก็ทำได้ เป็นตลกก็ได้ครับ เป็นโฆษกก็ได้ครับ เป็นพระเอกก็ได้ครับ เป็นตัวร้ายก็ได้ และต่อไปจะลองเป็นนางเอกดู <laughs> เอาแมนตัว การเป็นหัวหน้าวงมันต้องเฮ็ดได้ทุก หน้าที่เด้ เพราะมันเป็นวงของเรานะครับ ฉะนั้นแล้วแฟนคลับทุกท่านหรือเจ้าภาพทุกคนที่จ้างไว้จงเชื่อมั่นว่ายังไงผมก็ต้องพาทุกคนสนุกแล้วก็มีผลงานที่ดีตอบแทนทุกท่านอยู่เสมอ ฝากด้วยนะครับ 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 ฝากผลงานปีหน้านะฮะยิ่งใหญ่อลังการใหญ่ใหญ่โดยเฉพาะหน้าผมนี่ใหญ่มากเลยครับตอนนี้ ใหญ่ตามประสบการณ์ พลังบวกค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะครับ
แอนอรดีค่ะแอนอรดีค่ะ ชื่อจริงเด็กหญิงณิชนันทน์ อินทรสอนค่ะ บ้านเลขที่104หมู่1ตำบล เอารหัสไปรษณีย์ด้วยไหม
อยากเปลี่ยนนามสกุลไหมครับ
เปลี่ยนเป็นอะไรคะ
อยากเปลี่ยนนามสกุลไหมครับ
เปลี่ยนเป็นอะไรคะ โอ้
แอนหอดแล้วสิ
เราจะเอานามสกุลมาให้หนูเลยอายดิมาเปลี่ยน จังสิติ
ทำอะไรครับ คือหอมกันว่าอยากอายแท้ผู้ใดนี่
เจ้าหูจักบ่พะแยนี่แบบ
หนาแล้วคือฟินแท้
หน้าเราออกคักเด้
นะ หนาแล้วคือฟินแท้ โอ้
หน้าแล้ว
อาการนี่ออกคักเนาะ
ออกคักคือจังถือเลขนี่
มันเห็นได้ชัดเลยว่าพี่อ่ะรักหนู มันเห็นได้ชัดเลยว่าพี่อ่ะรักหนู ขึ้นฮอดป่ะ คิดถึงไหม
ถึง
ขึ้นฮอดป่ะ คิดถึงไหม
ถึง